สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะกับคอนเทนต์ใครในตอนนี้ทั้งรักทั้งหวงทั้งห่วง คุณเหลือเกินค่ะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้เนาะเป็นการดูดวงโดยรวมพลังงานอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าอยากให้ทุกท่าน รับเอาแต่ส่วนดี ส่วนไหนไม่ดีวางไว้นะคะ ถ้ามันดีคุณรับคุณมีสิทธิ์ที่จะรับค่ะ แต่ถ้าไม่ดีไม่เอาจ้ะนะค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ขออนุญาต กรีดไพ่ก่อน อ่า แล้วก็ขออนุญาตเลือกไพ่อ่ะ <laughs> เลือกให้เพื่อน โอเค ค่ะ มาดูกันซิว่าวันนี้ใครกันนะมาแอบรักแอบชอบแอบลุ่มหลงในตัวคุณ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ค่ะมาดูตัวของผู้มาเลือกไพ่ก่อนนะ คุณจะรวย คุณจะโชคดีค่ะหนึ่งเหรียญคือความมั่งคั่งเนาะแปดเหรียญคือเงินเก็บ และสเตรงอยู่ตรงนี้ อืม โอเค ใต้สำรับคุณเห็นแล้วแวบๆเราไม่อยากจะอ่านเลย แต่ว่าอ่านไปเถอะมันมีความ อ่า โอเค หนึ่งถึงสามเดือนหรือเร็วๆนี้ อันนี้เป็นแรนดอมนะคะไพ่นี้จะพุ่งไปหาใครใครอยากรับรับค่ะ รวยแน่นอนหนึ่งเหรียญคือ lucky in game สองสามวันนี้วันไหนวันไหนใกล้ยังจะถูกหวย จะได้รางวัลที่หนึ่งหนึ่งเหรียญเบลเลอร์อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเราดึงดูดนะจ๊ะ และแปดเหรียญคือเอ่อการมีเงินเก็บนะฮะเกิดจากอะไรนอกจากได้จากคุณจะได้เงินหลายทางจากการเสี่ยง ความโชคดีนะฮะและหน้าที่การงานมีความขยันขันแข็งทำคนทำงานไม่อดตายนี่ไงที่เขาบอกนะด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถด้วยความเก่งกาจด้วยความมีเป็นผู้นำนะคะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาทำไมต้องแต่ มีแปดดาบเนี่ยหมายถึง การเงินหรือรางวัลที่หนึ่งมาพร้อมกับความอึดอัดใจเนาะ เราเห็นบางคนเป็นทุกขลาภสูญเสียครอบครัวสูญเสียคนรักเพราะรางวัลที่หนึ่งแท้ๆนะคะเราจะอยู่ยังไงให้เรามีความสุขจะได้หรือไม่ได้เราจะอยู่ยังไงให้เราไม่เป็นทุกข์หรืออย่ามาคาดดังหวังหรือกดดันหวานนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ออกตัวคือบุญธรรมกรรมแต่งคุณอาจจะได้พรุ่งนี้มารืนหรือมาเรื่องใครก็ไม่รู้นะคะนั่นน่ะสินะรับเอาแต่ส่วนดีค่ะโอเคมีพฤษภกันมังกรและลัคนาราศีสิงห์นะคะตัวเลขของคุณมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งจ้า ทีนี้มาดูเขาเนาะ เปิดสิ เขาคนนี้เป็นใครหนึ่งไม้ หกไม้ อันนี้คือคนที่มาแอบรักแอบชอบเนาะ Devil The Sun กดไอสักทีสิ ขอได้ โอเค เห็นแล้ว คนนี้เขาเป็นคนยังไงคะ คนที่ใครที่แอบรักแอบหึงแอบหวงแอบห่วงแอบเฝ้ารอคุณนะ มีเมษสิงห์ธนูลัคนาราศีมังกร อ่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์และกรกฎพิจิกมีนค่ะ ใต้สำรับเนี่ยเป็นสี่ดาบ แปลว่าเขาคนนี้ ในสิ่งที่เราเห็นนะคะ เขาเป็นคนเก่งประสบความสำเร็จ มีอำนาจวาสนาบารมี ทุกอย่างเขาไม่ได้ได้มาง่ายๆ ได้มาด้วยตัวเขาเองด้วยสมองและสองมือเขาเป็นคนเก่งค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นยังไงอะเปิดกว้างทางด้าน เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวหรือการวางตัวในสังคมก็ได้เป็นได้หลายเพศอะ แอล จี บี ที คิว หรอ ค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมั่นอกมั่นใจ นะและอะไร อืม เขา ค่อนข้างที่จะ มีเมษสิงห์ธนูเนาะมังกรผู้ที่เกิดวันอาทิตย์และกรกฎพิจิกมีน ในสิ่งที่เราเห็นแล้วว่าเขาแต่งงานแล้วค่ะ เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เขามีโซ่ตรวน มีลูก มีครอบครัว มีบ้านแล้วเขาเป็นเดอะซัน เขาเป็นคนเก่ง เป็นผู้นำ ประสบความสำเร็จ แต่วันนี้เขาเครียดเนาะ คนมีเจ้าของมาแอบรักคุณอะนะคะ ก็ช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ความผิดของคุณนะ ก็คุณสวย คุณหล่อ เขาจะมาแอบชอบก็ไม่เป็นไร เราจะไปดู ดังนั้นเราจะอ่านตามหน้าไพ่ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสไม่โกรธเคืองหมอบ่เครียดบ่สูนให้หมอได้จ้ามาดูกันต่อ ปะ คนลักษณะอย่างนี้อ่ะ ถามต่อเขามียายหวานบอกว่าเขามีสิบถ้วยเนี่ยหมายถึงเขามีครอบครัวแล้ว และเป็นเป็นสิ่งภาระพันผูกเป็นสิ่งที่ผูกติดมาแล้วคนคนนี้อาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ใช่ไหม ได้หมดนะคะถ้าสดชื่นอันนี้เป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นแค่เปลือกเป็นแค่นี่คือรูปลักษณ์อีกรูปหนึ่งเท่านั้นนะคะ มาดูค่ะแล้ว ใช่ไหมเขามีครอบครัวแล้วจริงไหมแล้วทำไมเขาไม่ชอบคุณนะคะ ถามก่อนว่าเขามีครอบครัวจริงไหม เก้าไม้ ไม่ไม่ชัดเจนอ่ะมันคลุมเครือ อ๋อเดี๋ยวจะเปิดไปก่อน อืม ค่ะ เขาเคยมีนะคะ เคยมีครอบครัวตอนนี้เขาโสดแล้วนะ โสดแต่ไม่ซิง โสดแต่ไม่สด ไม่ใช่ปลานะคะมันจะสดได้ไง เออ ไม่ใช่ปลาในตลาดนะจ๊ะยายหวานจะต่อ เอาเป็นว่าเขาเคยมีความรักที่อบอุ่น เคยมีครอบครัวนะคะเคยมีทุกสิ่งทุกอย่างพอมาถามจริง ๆ แล้ว เขาเหมือนหันหลังหรือห่างออกมาแล้ว เบอร์นะคะวันนี้เขาก็คงจะโสดนั่นแหละนะ จาก energy ขึ้น แต่ก็ไม่ได้ประกาศให้โลกรู้ว่าโสดไง เหมือนเคยมีครอบครัวเคยแต่งงานเคยมีลูก เคยมีบ้าน เคยมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็แยกกันออกมา แต่ก็ยังดูแลกันอยู่ที่สังคมหรือผู้คนที่มองเข้ามาก็ยังคิดว่า เอ๊ะ ตกลงเขาเลิกกันหรือยัง ตกลงเขาอยู่กันยังไง ตกลงใครซ้อนใครอะไรอย่างเงี้ยมันคลุมเครือ คือเขายังดูแลกันอยู่ เออ นะคะประมาณนี้คนแบบนี้ที่มาชอบคุณ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะเขาชอบความสวยหล่อมีเสน่ห์ความ position ของคุณ คือแบบถ้าลีลาคุณคำพูดคำจาหรือท่วงท่า ถ้าเดินก็ได้เดินมายังกับนางหงส์ยังกับนายพญา โอ้ยตกใจหรือ ตกใจไม่กล้ามองเหรอ เขาหลบตาคุณนะ เขาไม่กล้ามองคุณหรอก เขาชอบ position ของคุณท่วงท่าและลีลา ชอบหลายสิ่งหลายอย่างแต่ไม่กล้าบอกมันเป็นการแอบรักแอบชอบ แอบหวังดีแอบมโนแอบคิดไปไกลค่ะ อ่า แล้วคนนี้เขาคลั่งรักคุณไหม คลั่งเบอร์ไหน สองเหรียญ Nine of Wands สี่ดาบ เจ็ดเหรียญ เขาเป็นคนฉลาดค่ะ The Magician อยู่ใต้สำรับ เหมือนจะคลั่งแต่เขาเอาอยู่กับทุกสถานการณ์เขารักคุณชอบคุณมาก แต่เขาสามารถที่จะ คุยได้ เป็นอะไรก็ได้ในชีวิตคุณเป็นเพื่อนก็ได้เขาไม่ไม่ถืออะค่ะ ถ้าเกิดคุณจะให้โอกาสเขาได้เรียนรู้เขา หรือได้พัฒนาค่อยเป็นค่อยไปเขาไม่รีบร้อน คลั่งรักไหมก็เหมือนจะคลั่งแต่ไม่คลั่ง เออเฉยๆเขาเป็นคนเก่งอะค่ะ อืม เขาจะเข้ามาบอกคุณไหมเร็วๆนี้นะคะ Tower มาเร็วๆนี้เลยจ้ะ Tower มากับอัศวิน ถ้วย ห้าดาบ สิบเหรียญ ใช่เหมือนกับ เขาเป็นคนขี้เหงาเนาะ แล้วก็เหมือนเขาที่บอกว่าถ้าเกิดเขาเลิกเขาห่างเขาหย่าร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ คือเขาเหงาไง เขาจะทนไม่ได้ที่จะไม่มีแฟนอ่ะ เออ เป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิ เขาจะรีบบึ่งมารีบเข้ามาจีบคุณค่ะมาขอความรักจากคุณ อืม แล้ว วิธีขอความรักของเขาเป็นอย่างไรคะคนคนนี้นะคะ มีอะไรที่คุณควรจะได้รู้เกี่ยวกับเขา เออ หรือว่าเราจะไปถามเกี่ยวกับ เขาวิธีจีบของเขาเป็นยังไงวิธีมาขอความรักดีกว่าก่อน มาแบบราบเรียบ อืม วันนี้เขาส่องคุณส่องหนักส่องหนักเราชอบสิบดาบสำหรับนี้มากเลยอะ ส่องแต่ว่านอนส่องดูดาบปักเต็มตัวเลย แต่ว่ามีความสุขที่ได้ส่องเนาะเขาส่องคุณจนหลับทุกคืน ใช่ และแอบส่อง แอบสร้างแอปเขาอะไรอื่นๆมาเนียนๆนะคะ วิธีถ้าเกิดเขาจะเข้ามาขอความรักเนาะ ไม่อะเหมือนเขาไม่กล้าแสดงออก เหมือนจะอยากขอแต่ไม่กล้าเนาะยังไม่กล้า โอเค คุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เราจะถามให้ ไม่ มันเป็นคนที่แอบรักเรา เราจะไปรู้สึกได้ไง โอเค เขาทำอะไรกับคุณไหม ถ้าเขารักคุณขนาดนี้ เออ เขาเล่นของใส่คุณไหม อ่า รุนแรงเหลือเกินนะจ๊ะ สิบดาบเนี่ย เจ็ดดาบเขาทำอะไรลับหลังคุณ เขาส่องแล้วเขาทำยังไง เขาแบบเล่นของแบบ ให้คุณรักให้คุณหลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คิงเหรียญ สองไม้ ไม่ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ยายหวานก็อย่ามโนเยอะนะจ๊ะ เขาแค่อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาทำงานทำหน้าที่ของเขาแล้วเขาส่องคุณแล้วเขาก็แบบ เอ้ย คุณ คุณสวยเนาะ คุณหล่อเนาะ คุณมีเสน่ห์เนาะ แล้วเขาจะทำยังไง หรือเขาก็อ้อนวอนให้แบบ ให้คุณเห็นใจ ให้คุณรักเขาอะไรประมาณนี้ ไม่มีมด ไม่มีมด ไม่มีเวทมนต์กลใด ไม่มีมนต์ดำใดๆทั้งสิ้นจ้ะ มาดูต่อ ถ้าไพ่ขึ้นว่าเขายังดูแลคนเก่าๆของเขาอยู่อะค่ะ เป็นยังไง มีอะไรที่คุณจะได้รู้ เขายังรักกันอยู่ไหม เออ เขาคิดยังไงกับคนเก่าเขา เออ น่ากลัว รุนแรง ก็ออกมาแล้วนี่ ก็ขี่รถหนีออกมาแล้วจบแล้วนี่จ๊ะ The Death อะ Death มากับ Chariot เดินออกมาแล้วจบแล้วค่ะ ไม่มีสัมพันธ์ทางชู้สาว มีแต่เรื่องการเงิน ดูแลการเงินกันไปนะคะ อ่า ช่วยเหลือเรื่องงาน เรื่องเงิน ให้คำปรึกษาหรือยังพบปะเจอกันบ้าง แต่ว่าเรื่องความ เรื่องชู้สาวเนี่ย จบแล้วค่ะ โอเค มีอะไรที่คุณควรจะได้รู้อีกเกี่ยวกับเขาเนาะ เราจะถามจนไพ่หมดสำรับนะ คุณฟัง เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นนักรักที่ดี เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายสายเลิฟ เขาเป็นคนคิดมาก ตอนกลางคืนเขานอนไม่ค่อยหลับ เขามีปัญหาเกี่ยวกับการนอน และเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง ใช่ในวันนี้เขาถึงแอบหึงแอบหวงคุณ เขาเป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนอินกับความรัก นะคะ อืม แล้วถามมาทั้งหมดเนี่ยคุณรู้หรือยังว่าเขาเป็นใคร คุณรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าคุณรู้อ่ะสมมติ <coughs> ถ้าคุณยังไม่รู้คุณก็นึกถึงหน้าแฟนคุณแล้วกันว่าแฟนคุณอ่ะเขารู้สึกไงกับคุณ The Magician แปลว่ารู้สึก รู้สึกทุกความรู้สึก รู้สึกทุกทุกความรู้สึกนะคะ The Magician จะเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึกนั่นแหละ คุณก็รู้สึกดีกับเขานี่ คุณรู้ว่าเขาชอบคุณ คุณรักเขามาตั้งนานแล้ว คุณรอเขาอยู่ แต่คุณไม่อยากก้าวล้ำใคร คุณอาจจะบางท่านอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ เป็นรักต่างวัย เป็นคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา เก้าเหรียญและหกดาบ คุณก็อยากกลับไปเคลียร์กับเขาเหมือนกันนะ หลายสิ่งและหลายอย่าง คุณรักและรอเขา คุณต้องการเคลียร์ว่าอะไรยังไงวันนี้พอจะเป็นไปได้ไหม หรือจะเป็นพี่เป็นน้องต่อไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความรู้สึกของคุณ บางทีเราก็ลืมนะ เราคบใครนานๆจนเราไม่รู้หรอกว่าเรายังรักเขาอยู่ไหม หรือเราต้องการอะไรจากเขากันแน่ เราหรือเราแค่อยากเอาชนะนะคะ มาดูค่ะแล้ว คุณกับเขามีความเป็นคู่มากน้อยแค่ไหน The World Hermit ราชินีเหรียญ King of Swords และ Seven of Cups ในวันนี้มีความเป็นคู่ค่ะ Right person but not the right time พวกคุณเป็นคู่กัน The World แต่เป็นคู่ที่ยังไม่บรรจบอยู่คนละซีกโลกอยู่ไกลแสนไกลวันนี้ได้แต่ส่อง ได้แต่รอ ได้แต่รัก หรือหาคนคุยไปก่อน มีตัวเลือกไปก่อน ใช้ชีวิตไปก่อน แล้ววันหนึ่งคนที่ใช่ก็จะมาในเวลาที่เหมาะสมเขาอย่างนั้นนะคะ มาดูให้สรุปของคุณดีกว่าค่ะ ในวันจะเปิดหมดนี่ไม่รู้จะถามอะไรแล้วอ่ะฮะ อ่า ไม่นานเกินรอคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง ความรักนั้นจะสมหวัง ไม่ว่าคุณรักใคร ในเวลานี้เป็นเรื่องของการ active ได้เลยอะ action ได้เลย ไม่ว่ารักใครชอบใครอยู่เดินหน้าจีบได้เลย หรือคนคนนี้ก็ตาม ถ้าคุณรักและรอเขามันมีโอกาสดีๆที่จะเป็นไปได้ มันจะมีการเดินทางมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะในอนาคตเขาว่าอย่างนั้น มาดูไพ่สรุปไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณนะคะ และเขา เป็นไพ่ภาพเนาะให้ภาพบรรยาย เป็นคนไกลจะมีโอกาสเดินทางมาหาค่ะ ทางทุกทางเลยทางภาคท้องฟ้าพื้นดินและท้องน้ำค่ะ ท้องทะเล เรือ ว้าว โชคดี คุณจะเป็นเศรษฐีคราวนี้ละสิ อย่าลืมวันนะ <laughs> โอ้ สาธุ หวานเธอก็จะทำไปเล่น ฉันไม่เล่นนะ มีแต่คนบอกยี่หวานเปิดไพ่เล่นๆ ก็น่าฟัง ไม่น่าฟัง น่าฟังนะน่าฟังแต่ไม่เล่นนะหวานเอาจริงนี่คือจริงที่สุดเกิดมาไม่เคยจริงจังอะไรเท่านี้เลยคุณนะ ค่ะ คุณจะมีการเดินทางไปมาหาสู่พบเจอกับคนรัก บางท่านเดินทางแล้วถูกหวย เดินทางแล้วโชคดี เดินทางไปไหนก็ตามหยิบลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะ เอ๊ะ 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 ตรงนี้มันคือเลขอย่างนะ สอง สี่ สาม หก เก้า แปด เทนเทนเทน และทำบุญนะจ๊ะ อย่าลืมทำบุญ ทำบุญทำยังไง คุณย่อมรู้ดี อนุโมทนาบุญด้วยสาธุ ค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่สบายใจทำเถอะ ทุกทุกศาสนานะจ๊ะ บางท่านอาจจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ที่นี่อะไรอีกหวานเธออย่าหัวเราะนัก เดี๋ยวจะได้นั่งร้องไห้ จะเป็นสาแก่ใจ <laughs> มาดูไพ่จิตวิญญาณดีกว่านะ The Quantum Oracle วันนี้จิตวิญญาณของคุณอยากบอกอะไรคุณบ้าง ไม่ได้เปิดจิตวิญญาณเลยว่าจะทำจิตวิญญาณไม่มีใครดูเลยไม่ทำ ขนาดทำความรักยังโดนลบคลิป <laughs> ยังไม่จบ พูดจนลูกบวชก็จะไม่จบนะจ๊ะ ไปดูกันต่อ ไม่อินไม่นอนไม่ซีเรียส Playing it safe นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรทำให้ตัวเองมีความสุข สปิริตของคุณวันนี้มีความสุขแข็งแรงข้างในคนข้างในมีความสุข เกิดจากตัวของคุณ พลังงานที่คุณส่งไปนะคะ ในวันนี้คุณเป็นหญิงชายที่มีเสน่ห์มีความสุข และคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่น ทำอะไรอยู่อะ Energy บอกทำต่อในสิ่งนั้นๆ แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ Letting go ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคงขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ